ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับ Arnon Channel เหมือนเดิมนะครับ EP 2 ในรายการรีวิวอาหารนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปกินรีวิวสุกี้แห้งกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้กินสุกี้แห้งมานานเหมือนกัน ดูที่ว่ารสชาติจากเมื่อก่อนกับตอนนี้จะเป็นยังไง แล้ววัตถุดิบที่เขาให้มาเนี่ย จะมีวัตถุดิบที่ดีแล้วก็ตามราคาหรือเปล่า และส่วนรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ครับก็สวัสดีอีกรอบนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวอาหาร เดี๋ยวเรามาดู อาหารที่เราจะมารีวิววันนี้กันเลยนะครับ เขาจะเป็นนี่สุกี้แห้ง ผมคิดว่า คุ้มราคามากเลยสำหรับวัตถุดิบที่ มีให้นะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นสุกี้แห้งทะเลนะครับ แล้วผมก็ได้ราดซอสน้ำจิ้มอะไรไว้หมดแล้วนะครับ เตรียมพร้อมรับประทานได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแรกกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีกุ้งตัวเบ้อเร่อนะครับ ตัวใหญ่ๆ นี่กุ้ง ตัวเบ้อเร่อเลย แล้วก็มีปลาหมึก นี่ เดี๋ยวผมตักให้ดูปลาหมึก แล้วก็มีผักส่วนผักก็จะเป็น ผักกาดขาว แล้วก็ ต้นหอมซอยนะครับ ส่วน ไข่ก็มีเยอะมากนะครับตามเส้น อันนี้ซื้อมาประมาณ 45 บาทนะครับ ที่ตลาดของบางเลนนะครับ ก็ผมคิดว่าคุ้มราคาแล้วครับในระดับหนึ่ง เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยดีมากเลยนะครับสำหรับอันนี้ เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องมาชิมรสชาติกันนะครับ ว่ารสชาติเนี่ยจะมีรสชาติยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันก่อนเลย เริ่มที่ไข่ก่อนเลยครับ ดูไข่มาเยิ้มๆเลยนะครับ นี่ รสชาติเข้มข้นมากเลยนะครับ ส่วนรสชาติของน้ำจิ้มเนี่ย จะออกไปทาง เผ็ดเผ็ดนำเลยนะครับ แล้วก็เปรี้ยวตามนิดนึง ผมคิดว่าถ้าจะให้เด็กๆรับประทานเนี่ยควรใส่น้ำจิ้มน้อยๆนะครับ เพราะว่าผมคิดว่ารสชาติก็จัดจ้านพอสมควรเลยนะครับสำหรับ น้ำจิ้มสุกี้ของเจ้านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชิมปลาหมึกกันบ้าง ว่าจะมีกลิ่นคาวหรืออะไรหรือเปล่าครับ รสชาติของปลาหมึกดีเลยนะครับ ไม่มีรสชาติคาวเลยนะครับของอาหารทะเล ผมคิดว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนวุ้นเส้นเนี่ยก็ไม่ได้กรอบเป็นแบบเหมือนเส้นเล็กของก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ ก็พอดีกำลังพอดีเลยนะครับ แล้วก็ ผมต้องอันนี้เป็นข้อที่ผมคิดว่าดีสำหรับผมก็คือปริมาณที่เขาให้มา คุ้มราคาที่เราซื้อมานะครับสำหรับ 45 บาท ผมคิดว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมภาพอินเสิร์ตกันใกล้ๆครับว่าวัตถุดิบเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะได้เอามาให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันใกล้ๆเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับที่ผมบอกว่ากุ้ง ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ เห็นไหม ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีอันนี้นะครับ ผักกาดขาว ไข่ก็เน้นๆเลยนะครับ เต็มเต็มดีมากเลยนะครับเขาให้มา ส่วนวุ้นเส้นที่ผมบอกนะครับ เขาไม่ได้เกาะกันมันเป็นแบบแพอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่าโอเคเลยสำหรับราคานี้นะครับ 45 บาท เดี๋ยวผมจะทิ้ง ร้านค้าที่ผมไปซื้อมาแล้วก็เบอร์โทรติดต่ออะไรไว้นะครับ ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวอาหาร EP ที่ 2 นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอาหารอะไรที่ผมจะไปรีวิว ก็สามารถติดตามได้นะครับ รอชม EP 3 กันต่อไปเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย